หวัดดี เธอคือรูมเมทเราใช่ไหม เธอชื่ออะไรเหรอ
พลอย
อ๋อ เราชื่ออ้อมนะ เราเรียนครูนะ เธอเรียนอะไรเหรอ
นาฏศิลป์
โห แสดงว่าเธอต้องรำสวยแน่ๆเลยดิ เราอะนะไม่ชอบเรื่องอะไรแบบนี้เลย ไม่ถนัดด้วย ว่าแต่พลอยอะเป็นคนจังหวัดไหนเหรอ ชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็บอกเราได้นะ ไหนๆเราก็อยู่ด้วยกันแล้วเผื่อเราจะสนิทกันมากขึ้น พลอย ออกไปกินข้าวกับอ้อมไหม
ไม่อะเราปวดท้อง เราอยากอยู่ที่นี่
เอ้าปวดท้องเหรอ งั้นเดี๋ยวเขาออกไปเขาซื้อยาเข้ามาให้นะพลอยนอนพักนะ พลอย พลอย เขาซื้อยามาให้แล้วนะ อย่าลืมตื่นมากินยานะ พลอย ตื่นแล้วเหรอ อ่านหนังสืออยู่เหรอ งั้นเขานอนก่อนนะ พลอย พลอยเป็นอะไรอ่ะพลอย พลอย พลอย พลอยเป็นอะไรหรือเปล่าพลอย พลอย
เฮ้ย
อุ้ย
ทำอะไรกันอะแก
ไม่คิดอะไรเรื่อยเปื่อย
เออแก วันนี้ฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเรื่องอะไรวะ
เรื่องอะไรวะ
พวกแกเคยได้ยินตำนานที่รุ่นพี่เล่าเกี่ยวกับหอพักเราไหม ตำนานเลยอ่ะ
อืม
พวกแกไม่เคยได้ยินจริงดิ ก็รุ่นพี่อ่ะบอกมาว่ามันมีคนทำแท้งตกเลือดจนตาย แล้วคนที่เข้าพักในห้องเนี้ยก็เจอเหตุการณ์เหมือนกันทุกคนเลย
เหตุการณ์อะไรวะ
คือเหตุการณ์เป็นงี้เว้ย ตกกลางคืนน่ะ มันมีรูมเมทที่อยู่ด้วยกันน่ะอยู่มาอ่านหนังสือบนโต๊ะ อยู่ๆก็ร้องไห้ออกมา พอถามกลับไปนะ ก็ตวาดกลับมาว่า ปวดท้อง บางทีเข้าห้องน้ำตามปกติ เข้าไปแล้วไม่ออกมา พอเพื่อนไปตามเจอนะก็นอนจมกองเลือดเต็มไปหมดเลยอะแกขนลุกหมดเลย
จริงวะเนี่ยห้องไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่าพวกแกเจอรูมเมทท่าทางแปลกๆไหม ถ้าเจอให้รีบย้ายออกมาเลยนะเว้ย อ๋อ อ้อม
ฮะ
ได้ยินไหมเนี่ย
เออได้ยินได้ยิน คิดได้มีธุระว่ะเดี๋ยวมานะอ้าวไปไหน
อ๋อจะรีบไปไหนวะ อ๋อ ไม่รู้อ่ะ รีบหรือเปล่าเออ
อ้อม ไปไหน ไม่อยู่ด้วยกันก่อนเหรอ
พูดเลยพูดเลย ห้าสี่สาม
ก็ตำนานที่หอพักเรา แล้วแบบ จริงปะเนี่ย ห้องไหน พลอยเป็นอะไรอ่ะพลอย พลอย